สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟังธรรม Podcast นะครับ พื้นที่สบายๆ ที่เราจะมาลองคุยกันเรื่องธรรมะ ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็เอ่อลองดูว่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆเลยครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวเราสุดๆ ก็คือเรื่องใจหรือจิตของเรานี่แหละครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะในทางพุทธศาสนาเนี่ยทำไมท่านพูดถึงจิตเยอะจังเลย มีตั้ง แปดสิบเก้า ดวงบ้างล่ะ บางทีก็บอก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวง ฟังดูแล้วแบบอืมมันจะซับซ้อนไปหรือเปล่า แล้วถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้เนี่ย มันจะช่วยอะไรเราได้จริงๆเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ คือจริง ๆ เรื่องการจำแนกจิตเยอะๆ เนี่ย อาจจะฟังดูเหมือนเอ่อเป็นทฤษฎีจ๋าๆซับซ้อนเนอะ แต่ถ้ามองดีๆนะคะ มันเหมือนกับว่าเราได้แผนที่มาอันนึงเลยค่ะ เป็นแผนที่สำหรับสำรวจ อืม ภูมิประเทศข้างในใจเราเองทำให้เราพอจะเห็นภาพว่า สภาวะทางใจที่มันเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลานี้ มันมีหลากหลาย มีความละเอียดอ่อนมากน้อยแค่ไหน การเข้าใจตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเอ่อรู้ทันความคิดอารมณ์ตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เหมือนมี GPS ในใจเลยค่ะ
จำแนกจิตแบบเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วที่สำคัญเลยคือ มันจะมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเราเราท่านๆ ได้ยังไงบ้างครับ งั้นขอเริ่มที่คำถามเบสิกสุดๆ ก่อนเลยครับคำว่าจิตที่เราพูดพูดกันเนี่ยครับ ในทางธรรมะจริง ๆ แล้วความหมายมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะคำว่าจิตหรือถ้าตามศัพท์เดิมก็คือจิตตะนะคะ แก่นแท้ของมันเลยคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือสภาวะที่ทำหน้าที่รับรู้นะคะ รับรู้สิ่งต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เราเห็น เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือแม้กระทั่งเรื่องราวความคิดความรู้สึกต่างๆ ที่มันผุดขึ้นในใจเราเองนี่แหละค่ะ แต่สิ่งสำคัญมากๆ มาก ๆ ที่ต้องเข้าใจเลยก็คือ จิตเนี่ยไม่ใช่ก้อนอะไรแข็งๆ หรือแบบเป็นตัวตนที่อยู่คงที่นะคะ มันเป็นแค่สภาวะที่เอ่อเกิดขึ้นแวบเดียวแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปต่อเนื่องกันเร็วมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ ในแต่ละขณะจิต
อ๋อ นึกภาพตามเหมือนเวลาเราดูหนังหรือดูวิดีโอใช่ไหมครับ ที่เราเห็นภาพมันเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือภาพนิ่งหลาย ๆ ภาพมาก ๆ ที่ฉายต่อๆต่อๆกันเร็วจัดจนเรามองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากเลย จิตแต่ละขณะเนี่ยเกิดดับเร็วกว่านั้นอีกค่ะ แต่เพราะความเร็วและความต่อเนื่องเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เรามีความคิด มีอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นก้อนๆเดียวกัน ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คือมันเป็นจิตคนละดวง คนละขณะที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ต่างๆ สลับกันไปสับเปลี่ยนกันไปเร็วมากๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ อืม มันต่างจากความรู้สึกปกติของเราเลยนะครับ ที่เรามักจะรู้สึกว่ามีฉันคนนี้แหละ ที่มีใจดวงเดียวเนี่ย คิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ทีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่จริง ๆ เบื้องหลังกลไกมันเหมือนกับสมาร์ทโฟนที่เราเห็นหน้าจอเดียว แต่ข้างในมีแอปเยอะแยะเลยกำลังทำงานสลับกันไปมาตลอด จิตแต่ละประเภทก็คงผลัดกันทำงานแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำนองนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นคำถามต่อมาที่ผมว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันคือ ถ้าจิตมันเป็นแค่ธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์เกิดเกิดดับดับไปเรื่อยๆ เนี่ย แล้วทำไมเราต้องไปจำแนกให้มันละเอียดขนาดนั้นเลยครับ ตั้ง แปดสิบเก้า บ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บ้างเนี่ย มันดูเยอะจนแบบชวนปวดหัวนิดๆไหมครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะว่าฟังดูเยอะ แต่การจำแนกแบบนี้มีประโยชน์มากนะคะ ไม่ใช่ว่าทำให้ซับซ้อนเล่น ๆ ค่ะ แต่เป็นการช่วยให้เราเห็นคุณภาพที่มันต่างกันของจิตแต่ละขณะที่เกิดขึ้น คือจิตทุกขณะเนี่ยมันไม่ได้มีคุณภาพเหมือนกันหมดนะคะ จิตที่ประกอบด้วยความตั้งใจดี เช่น มีเมตตากรุณา หรือที่เรียกว่ากุศลจิตเนี่ย มันก็ย่อมให้ผลที่ดีกับชีวิตเราใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะต่างจากจิตที่ประกอบด้วยเอ่อความโลภ ความอยากได้ ความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความไม่รู้ตามจริง ที่เรียกว่าอกุศลจิต อันนี้แน่นอนว่ามันก็จะนำไปสู่ผลที่ไม่ดีหรือความทุกข์ นอกจากคุณภาพแล้วเนี่ย ลักษณะหรืออาการของจิตก็ต่างกันด้วยค่ะ จิตที่สงบ แน่วแน่ มีกำลัง จากการที่เราฝึกสมาธิ หรือที่เรียกว่าฌานจิตเนี่ย ก็ย่อมมีลักษณะมีพลังงานต่างจากจิตที่มันฟุ้งซ่านวุ่นวาย คิดไปร้อยแปดพันเรื่อง การจำแนกนี้ก็เลยเปรียบเหมือนกับเรามีกล่องเครื่องมือช่างอะค่ะ เราก็ต้องรู้จักว่าค้อนหน้าตาแบบนี้ ไขควงแบบนี้ใช้ทำอะไรเหมาะกับงานไหน อันค่ะ คือทำให้เรารู้ว่า อ๋อ จิตแบบนี้กำลังทำงานอยู่นะ มันดีหรือไม่ดีมันจะนำไปสู่อะไรต่อ ซึ่งความเข้าใจตรงเนี้ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในการจะเข้าใจเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม หรือวิบาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เป็นแนวทางในการฝึกฝนพัฒนาจิตใจของเรา หรือที่เรียกว่าการภาวนานั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถ้าเราอยากดูแลสุขภาพกายให้ดี เราก็ต้องรู้จักอวัยวะต่างๆ รู้จักประเภทอาหารใช่ไหมครับ การรู้จักประเภทจิตก็เหมือนกัน คือเพื่อให้เข้าใจกลไกการทำงานของใจ แล้วเราจะได้เลือกพัฒนาหรือเลือกที่จะเอ่อจัดการมันไปในทางที่ถูกที่ควรนี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
เอาละครับ ทีนี้มาถึงตัวเลขปริศนา แปดสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ มันมาได้ยังไงครับ ทำไมต้องเป็นเลขนี้ มีระบบการจัดหมวดหมู่ยังไงครับ
ค่ะ จริงๆ แล้วเกณฑ์ในการจำแนกจิตมีหลายแบบนะคะ แต่เกณฑ์หลักๆ เลยที่ทำให้ได้ตัวเลข แปดสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย มาจากการจำแนกโดยมองตามระดับชั้น หรือภูมิที่จิตนั้นๆ เขาทำงานอยู่หรือเกี่ยวข้องอยู่อะค่ะ เราลองมาดูภาพรวมแบบ แปดสิบเก้า ประเภทกันก่อนนะคะ เขาจะแบ่งกลุ่มจิตตามระดับต่างๆ อย่างนี้ค่ะ กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มจิตในชีวิตประจำวัน หรือเรียกว่ากามวจรจิตค่ะ กลุ่มนี้จะมีจำนวนเยอะที่สุดเลยค่ะ เป็นจิตส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ ก็คือจิตที่รับรู้อารมณ์ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจของเราทั่ว ๆ ไป รวมถึงจิตที่คิดดี คิดไม่ดี จิตที่มีความสุข ความทุกข์ ความรู้สึกเฉยๆ จิตที่มีความโลภ โกรธ หลง หรือจิตที่เป็นกุศล เช่น มีเมตตา มีศรัทธา พวกเนี้ยค่ะ อยู่ในกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกนี้หมดเลย
ก็คือจิตของคนทั่วไปในชีวิตปกตินี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มต่อมาก็จะละเอียดประณีตขึ้นมาอีกระดับนะคะ คือกลุ่มจิตที่สงบจากการฝึกสมาธิ ระดับรูปธรรม หรือรูปาวจรจิตค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นจิตที่เกิดจากการฝึกสมาธิ แบบที่ยังต้องมีวัตถุหรือรูปธรรมเป็นเครื่องกำหนดรู้อยู่ เช่น การเพ่งลมหายใจ เพ่งกสิณสีต่างๆ จนจิตสงบ ตั้งมั่น ปราศจากความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ขุ่นมัวต่างๆ ไปชั่วขณะ เป็นจิตที่มีความสุข ความสงบที่มันเหนือกว่าระดับปกติทั่วไปค่ะ กลุ่มที่ สาม ค่ะ ยิ่งละเอียดประณีตขึ้นไปอีก คือกลุ่มจิตที่สงบจากการฝึกสมาธิระดับนามธรรม หรืออรูปาวจรจิตค่ะ อันนี้เป็นผลจากการฝึกสมาธิในระดับที่สูงขึ้นไปอีก โดยใช้อารมณ์ที่ไม่ใช่รูปธรรมเป็นที่ตั้ง เช่น พวกความว่าง อากาสานัญจายตนะ อะไรพวกนี้นะคะ เป็นความสงบที่ลึกซึ้ง ละเอียดกว่าระดับรูปาวจรจิตอีกค่ะ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ สี่ คือ กลุ่มจิตที่พ้นจากโลก หรือระดับโลกุตระค่ะ เรียกว่าโลกุตระจิตคำว่าโลกุตระก็แปลว่าเหนือโลกหรือพ้นไปจากโลกนะคะ อันนี้คือจิตของผู้ที่ปฏิบัติจนเกิดปัญญา เห็นแจ้งความจริง เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามที่เป็นจริง จนสามารถบรรลุธรรมในขั้นต่างๆ ได้ เป็นจิตที่ได้สัมผัสกับสภาวะที่เรียกว่า พระนิพพานโดยตรง กลุ่มนี้ก็จะมีทั้งจิตในขณะที่กำลังบรรลุ หรือเรียกว่ามรรคจิต และจิตหลังจากที่บรรลุแล้วคือผลจิตค่ะ
โอ้พอแบ่งเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ แบบนี้คือจิตในชีวิตประจำวัน จิตที่สงบจากการทำสมาธิแบบมีรูป จิตที่สงบจากการทำสมาธิแบบไม่มีรูป แล้วก็จิตที่เหนือโลกไปเลยก็พอจะเห็นภาพรวมมากขึ้นนะครับ และที่บอกว่ารวมกันได้ แปดสิบเก้า ก็คือจำนวนจิตในแต่ละกลุ่มย่อยๆ รวมกันสินะครับ
ใช่ค่ะ ถ้านับจำนวนดวงจิตในแต่ละกลุ่มตามที่จำแนกไว้ในรายละเอียดก็จะเป็น ห้าสิบสี่ กามวจร plus สิบห้า รูปาวจร plus สิบสอง อรูปาวจร plus แปด โลกุตระ ก็รวมเป็น แปดสิบเก้า พอดีค่ะ
ครับครับเข้าใจที่มาของ แปดสิบเก้า แล้วครับ ทีนี้แล้วเลข หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล่ะครับ มาจากไหนทำไมถึงมีอีกตัวเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
แปด ดวงนั้น เป็นการจำแนกกลุ่มจิตเหนือโลกนี้ให้ละเอียดยิ่งลงไปอีก โดยพิจารณาว่าในขณะที่จิตกำลังบรรลุธรรม หรือสัมผัสพระนิพพานทั้งมรรคจิตและผลจิตนั่นน่ะ มันเกิดร่วมกับความสงบแน่วแน่ของจิตหรือฌานในระดับความลึกขั้นไหนบ้าง คือตามหลักแล้ว โลกุตระจิตแต่ละดวงสามารถเกิดร่วมกับองค์ฌานได้ถึง ห้า ระดับ ตั้งแต่ปฐมฌานฌานหนึ่งไปจนถึงปัญจมฌานฌานห้าเลยค่ะ พอเราเอาโลกุตระจิต แปด ดวงเดิม มาคูณกับระดับฌาน ห้า ระดับ คือมรรคจิต สี่ ดวง คูณ ห้า ฌานเท่ากับ ยี่สิบ ดวง และผลจิต สี่ ดวง คูณ ห้า ฌานเท่ากับ ยี่สิบ ดวง ก็จะได้โลกุตระจิตแบบละเอียดออกมาเป็น สี่สิบ ดวง และพอนำ สี่สิบ ดวงนี้ไปรวมกับจิตในภูมิอื่น ๆ ที่เหลือ คือ ห้าสิบสี่ กามวจร plus สิบห้า รูปาวจร plus สิบสอง อรูปาวจร ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเภทพอดีค่ะ เป็นการมองในรายละเอียดที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่ว่ามีจิตเพิ่มขึ้นมาจริง ๆ แต่เป็นการมองรายละเอียดของคุณภาพจิตในระดับสูงสุด ให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก เหมือนเรามีกล้องจุลทรรศน์ ที่ตอนแรกเห็นภาพรวมๆ พอลองซูมเข้าไปดูที่จุดสำคัญ มันก็เห็นรายละเอียดปลีกย่อยข้างในเพิ่มขึ้นมาอีก แบบนี้นี่เอง แสดงว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้เน้นที่ตัวเลขเป๊ะๆ ว่าต้องจำให้ได้ แปดสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต่เน้นที่ความเข้าใจในคุณภาพจิตที่มันแตกต่างกันของจิตในระดับต่างๆ มากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการเห็นความแตกต่างในคุณภาพ ในระดับ แล้วก็ในหน้าที่ของจิตแต่ละประเภท ไม่ใช่การมานั่งท่องจำตัวเลขอย่างเดียวค่ะ
ครับชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับทีนี้ นอกจากจะแบ่งตามระดับหรือตามภูมิของจิตแบบที่ว่ามาแล้วเนี่ย มีเกณฑ์อื่นอีกไหมครับ ที่พอจะช่วยให้เราเข้าใจลักษณะของจิตในแต่ละขณะได้ชัดขึ้นไปอีก
ตัวอย่างสั้นๆ ที่สำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่น การจำแนกตามชาติจาตีค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นธรรมชาติกำเนิดหรือบทบาทหน้าที่หลักของจิตในขณะนั้นๆ ก็ได้ แบ่งเป็น สี่ อย่างหลักๆ คือ หนึ่ง คือกุศล อันนี้คือจิตที่ดีงาม เป็นฝ่ายสร้างเหตุที่ดีสร้างกรรมดีค่ะ สอง คืออกุศล อันนี้ก็ตรงข้าม คือจิตที่ไม่ดีงาม สร้างเหตุที่ไม่ดี เป็นฝ่ายสร้างกรรมชั่ว สาม คือวิบากค่ะคำนี้สำคัญ วิบากจิตคือจิตที่เป็นผลของกรรมนะคะ คือจิตที่เกิดขึ้นเพื่อรับผลจากกรรมดี หรือกรรมชั่วที่เราเคยทำไว้ในอดีต อย่างเช่น ขณะที่ตาเราเห็นรูปสวยๆ แล้วรู้สึกชอบใจแบบแรก หรือหูได้ยินเสียงด่าแล้วรู้สึกไม่พอใจแบบแรกเนี่ย ไอ้ความรู้สึกรับรู้ผลนั้นนะคะ คือวิบากจิต และ สี่ คือกิริยาค่ะ กิริยาจิตคือจิตที่ไม่ใช่ทั้งเหตุ ไม่ใช่กรรม และก็ไม่ใช่ทั้งผล ไม่ใช่วิบาก เป็นจิตที่แค่ทำหน้าที่ไปตามปกติ ไม่ได้สร้างกรรมดีกรรมชั่วใหม่ เช่น จิตของพระอรหันต์เวลาท่านคิดนึกเรื่องทั่วไป หรือจิตพื้นฐานมากๆ อย่างแค่การรับรู้อารมณ์ทางทวารต่างๆ ก่อนที่มันจะปรุงแต่งเป็นชอบไม่ชอบต่อไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกเกณฑ์ที่สำคัญคือจำแนกตามเวทนา หรือความรู้สึกที่เกิดร่วมกับจิตในขณะนั้นๆ ก็มีหลายแบบที่เรารู้สึกกันบ่อยๆ ก็คือ โสมนัส คือความสุขใจ สบายใจ ดีใจ โทมนัส อันนี้คือความทุกข์ใจ ไม่สบายใจ เสียใจ ซึ่งเวทนาแบบนี้จะเกิดร่วมกับจิตประเภทโกรธหรือไม่พอใจเท่านั้นนะคะ อุเบกขา คือความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุข ไม่ทุกข์ วางเฉยได้ นอกจากนี้ก็ยังมีสุขที่เป็นสุขทางกาย และทุกข์ที่เป็นทุกข์ทางกาย ที่เกิดร่วมกับจิตที่รับรู้อารมณ์ทางกายด้วยค่ะ
โห แสดงว่าในเสี้ยววินาทีที่จิตมันเกิดดับๆเนี่ย เราสามารถระบุได้เลยว่า จิตขณะนั้นเป็นประเภทไหน อยู่ในภูมิไหน เป็นชาติอะไร เป็นกุศล อกุศล วิบาก หรือกิริยา แล้วก็รู้สึกยังไง สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ มันเหมือนการอ่านเอ่อสเปคหรือข้อมูลจำเพาะของจิตแต่ละดวงเลยนะครับเนี่ย โอ้โหทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ การจำแนกแบบนี้ทำให้เห็นความละเอียดซับซ้อนของกลไกทางจิตใจเราได้ชัดเจนมากค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นระบบระเบียบแล้วก็ลึกซึ้งมาก ๆ เลยครับ แต่คำถามสำคัญที่ผมเชื่อว่าคนฟังหลาย ๆ ท่านก็คงอยากรู้เหมือนกันคือ แล้วการที่เรามารู้เรื่องระบบการจำแนกจิตที่มันดูเหมือนจะเอ่อซับซ้อนแบบนี้เนี่ย มันจะมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันจริง ๆ ของเราๆท่าน ๆ ได้ยังไงบ้างครับ บางทีอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องไกลตัวไปหรือเปล่า เป็นทฤษฎีที่แบบ จะเอามาใช้จริงได้ยังไง โดยเฉพาะเวลาที่เรากำลังยุ่ง ๆ หรือกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่เนี่ยครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และคำตอบก็คือ มีประโยชน์โดยตรงและสำคัญมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ต้องไปนั่งท่องจำชื่อ หรือจำนวนจิตทั้งหมดให้ได้เป๊ะๆก็ตามนะคะ แต่หลักการที่อยู่เบื้องหลังการจำแนกพวกนี้ มันให้ประโยชน์กับชีวิตเราได้อย่างนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคือ ช่วยให้เรารู้จักตัวเอง self awareness ได้อย่างลึกซึ้งขึ้นค่ะ การที่เราเข้าใจว่าจิตมันมีหลายประเภทนะ มีหลายคุณภาพนะ มันช่วยให้เรามีกรอบในการสังเกต แล้วก็รู้ทันสภาวะใจตัวเองในแต่ละขณะได้ชัดเจนขึ้นค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะรู้สึกแค่ว่า โอ๊ยหงุดหงิดจัง หรือวันนี้รู้สึกเซ็งๆ เราอาจจะเริ่มเห็นละเอียดขึ้นว่า อ๋อ ตอนนี้จิตกำลังเป็นอกุศลนะ มีความไม่พอใจโทสะเกิดขึ้นอยู่ หรือ เอ๊ะ ตอนนี้ใจมันฟุ้งซ่าน คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้กังวลไปเรื่อยเป็นอกุศลอีกแบบหนึ่ง หรือแม้กระทั่ง อ๋อ ความรู้สึกไม่สบายตัวตอนนี้ มันเป็นแค่ผลของกรรมเก่าวิบากที่ส่งผลมา ไม่ใช่ว่าเรากำลังสร้างกรรมไม่ดีใหม่อยู่ตอนนี้ซะหน่อย เราถึงจะมีโอกาสเลือกที่จะไม่ไหลไปตามมัน หรือเลือกที่จะสร้างสภาวะจิตที่ดีขึ้นมาแทนที่ได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนเรามีเครื่องมือวินิจฉัยใจตัวเองเบื้องต้นเลยนะครับ แทนที่จะบอกแค่ว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดีแล้วก็จมอยู่กับมันไป เราอาจจะเริ่มเห็นต้นสายปลายเหตุว่า อ๋อ นี่คือความทุกข์ใจโทมนัสเวทนานะ ที่มันเกิดร่วมกับจิตที่ไม่ดีอกุศลจิต ซึ่งมันถูกกระตุ้นมาจากความคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เอง
ความชัดเจนแบบนี้เองที่น่าจะทำให้เราเริ่มเห็นทางออกจากวงจรของอารมณ์แย่ๆได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อที่สองนะคะคือช่วยให้เข้าใจความไม่เที่ยงอนิจจังของใจเราเองได้ดีขึ้นค่ะ การที่เราตระหนักอยู่เสมอว่าจิตแต่ละขณะเนี่ยมันเกิดแล้วก็ดับไปนะ มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาตามสิ่งที่มากระทบ มันไม่ได้มีใจดวงไหนที่มันจะคงอยู่ได้ถาวรเลย มันช่วยให้เราเห็นความจริงว่าอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความพอใจ ความไม่พอใจ มันก็เป็นแค่สภาวะชั่วคราวที่ผ่านมา แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนกัน พอเราเห็นอย่างนี้บ่อยๆ ค่ะ การยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์เหล่านั้น มันก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปเอง เราจะไม่ทุกข์นานเกินไปกับเรื่องร้ายๆ หรือไม่หลงระเริงไปกับเรื่องดีๆ จนเกินเหตุค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าไอ้ความโกรธที่เราเคยรู้สึกว่ามันเป็นก้อนใหญ่ๆ หนักๆ อยู่ในอกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ก้อนเดียว แต่เป็นการเกิดดับต่อเนื่องกันของจิตโกรธดวงเล็ก ๆ นับครั้งไม่ถ้วนเลย พอเห็นแบบนี้มันก็ดูเหมือนจะเอ่อจัดการกับมันได้ง่ายขึ้น ไม่น่ากลัวเท่าเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ มองเห็นเป็นสภาวะที่เกิดขึ้น ดับไป ข้อที่ สาม ค่ะ คือช่วยให้เข้าใจความเป็นอนัตตา non self ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ การที่เราเห็นว่าจิตหรือสภาวะทางใจต่างๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง มันไม่ได้มีตัวเราหรือใครเป็นเจ้าของ หรือเป็นคนคอยบังคับบัญชาอยู่เบื้องหลังจริง ๆ มันช่วยทำลายความเข้าใจผิดที่ฝังรากลึกในใจเราว่า มีฉันเป็นผู้คิด มีฉันเป็นผู้รู้สึก ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยค่ะ เวลาเราได้ยินคนพูดจาไม่เข้าหู แล้วความโกรธมันปรี๊ดขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนเลือกที่จะโกรธนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการคือมีเสียงอารมณ์มากระทบหูทวาร อันนี้เป็นปัจจัยให้จิตได้ยินเกิดขึ้น แล้วจากนั้นจิตที่ไม่พอใจ อกุศลจิต มันก็เกิดขึ้นตามมาเองโดยอัตโนมัติเลย ตามเหตุปัจจัยคือการกระทบนั้น บวกกับความเคยชินหรือกิเลสที่เราอาจจะสะสมมา พอเราเข้าใจกลไกแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกว่าฉันกำลังโกรธ แล้วก็ไปแบกรับความโกรธนั้นไว้ มันจะค่อยๆเบาลง เพราะเราเริ่มเห็นว่า อ๋อ มันเป็นแค่กระบวนการทำงานตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย
อ๋อ ทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว มันเป็นแค่เหมือนโปรแกรมที่มันทำงานไปตามเงื่อนไขที่ใส่เข้ามาไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ ที่เป็นคนกดปุ่มว่าจะโกรธหรือไม่โกรธใช่นะครับ น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สี่ คือ เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาจิตใจ หรือการภาวนาที่ชัดเจนค่ะ แผนที่จิตอันละเอียดที่เราคุยกันมานี่แหละค่ะ คือพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ของการปฏิบัติธรรม ทั้งการฝึกสมาธิเพื่อให้จิตสงบ สมถภาวนา และการฝึกเจริญปัญญาเพื่อให้เห็นความจริง วิปัสสนาภาวนา มันทำให้เรารู้ว่า อ๋อ จิตแบบไหนเป็นกุศลที่เราควรจะฝึกฝนทำให้เกิดขึ้นบ่อยๆ นะ เช่น สติ ความเมตตา ความสงบ ความเพียร แล้วจิตแบบไหนที่เป็นอกุศลที่เราควรจะต้องระวัง รู้ให้ทัน แล้วก็พยายามละเว้น เพื่อไม่ให้มันมาครอบงำใจเราได้ เช่น ความโลภ ความโกรธ ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย แล้วมันก็ยังชี้ให้เห็นเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาจิตด้วย คือการพัฒนาไปสู่ระดับที่พ้นจากทุกข์ได้อย่างถาวร หรือโลกุตระจิตนั่นเองค่ะ
ครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็พอจะสรุปได้ว่า การที่ในทางพุทธศาสนามีการจำแนกจิตไว้ละเอียดถึง แปดสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเภทเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีที่ซับซ้อน ชวนให้ปวดหัวนะครับ แต่มันคือแผนที่อันละเอียดที่ช่วยให้เราสำรวจ แล้วก็เข้าใจภูมิประเทศภายในใจของเราเองได้ดีขึ้นมากๆ มันเผยให้เห็นว่าธรรมชาติของจิตเรานั้นไม่เคยหยุดนิ่งเลย เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่มากระทบ และที่สำคัญมากๆ คือ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา อย่างที่เราอาจจะเคยเข้าใจผิดกันมา การทำความเข้าใจเรื่องนี้จึงเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เรารู้จักตัวเองอย่างแท้จริงมากขึ้น เห็นความจริงของชีวิต แล้วก็มองเห็นหนทางที่จะนำพาใจของเราไปสู่ความสงบสุขและปัญญาได้จริง ๆ
ใช่เลยค่ะ และอยากจะย้ำอีกครั้งนะคะว่า หัวใจสำคัญอาจจะไม่ใช่การที่เราต้องพยายามไปท่องจำชื่อ หรือจำนวนจิตให้ได้ทั้งหมดเป๊ะๆหรอกค่ะ แต่คือการนำหลักการเหล่านี้มาใช้สังเกต แล้วก็พิจารณาเพื่อให้เห็นความจริงในใจของเราเองนี่แหละค่ะว่า อ๋อ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ นะ มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยจริง ๆ นะ การหมั่นหัดสังเกตสภาวะใจที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะตอนทำงาน ตอนคุยกับคนอื่น ตอนอยู่คนเดียว ตอนขับรถ ตอนกินข้าว นี่คือการปฏิบัติที่แท้จริง และเข้าถึงได้ไม่ยากเลยค่ะ ลองหัดถามตัวเองง่ายๆ บ่อยๆ ก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะ ขณะนี้จิตเราเป็นยังไงนะ ตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่ เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล สบายใจหรือไม่สบายใจ แค่การเริ่มต้นสังเกตง่ายๆ บ่อยๆ แบบนี้ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางของการเข้าใจและพัฒนาจิตใจที่ดีมากๆแล้วค่ะ
เป็นข้อคิดที่นำไปลองใช้ได้จริงเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามฟังธรรม Podcast ของเรา ถ้าหากชื่นชอบเนื้อหาธรรมะที่เราพยายามนำเสนอให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ แล้วก็พอจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ขอเชิญชวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเรากันไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อๆไปครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ